การเลี้ยงหนอนยักษ์มันมีช่องทางการตลาดที่มันเป็นระยะยาวสำหรับเฮาได้มันยังสามารถเติบโตได้พอสมควรการขายของเฮาจะขายผ่านเพจขายผ่านเพจเป็นหลักเลยซึ่งลูกค้าเนี่ยหลักๆเราจะเป็นลูกค้าประจำแล้วก็กลุ่มลูกค้าประจำนี่แหละจะเป็น คนที่สร้างการตลาดให้ผมเพราะว่าเขาจะมีการบอกต่อในกลุ่มของคนที่เลี้ยงสัตว์ประเภทเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าของเขามีคุณภาพที่อยู่ในความพึงพอใจของเขาเขาจะบอกต่อกันนะครับในกลุ่มใส่ลูกค้าขยายฐานลูกค้า หนอนที่เฮาขายได้อะผมจะนับอายุโดยประมาณอยู่ประมาณ4เดือนกว่า5เดือน6เดือนนี่ขายได้แล้วราคาตอนนี้ผมจะขายอยู่ตั้งแต่เรทราคา300ถึง350พ่อแม่พันธุ์นี่ขายยังไงโดยตลาดทั่วไปเขาจะขายกันอยู่โตละ3บาทถึง5บาทแต่ตอนนี้ทางฟาร์มเฮาอ่ะยังบ่ได้ขายนะครับผมแนะนำให้เป็นซื้อเป็นแบบโตเต็มวัยไปเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จะคุ้มกว่าเดือนนึงอ่ะตอนเนี้ยโดยเฉลี่ยเราจะอยู่ประมาณที่80ถึง120โลต่อเดือนเดือนนึงณปัจจุบันจะ2ถึง3หมื่นตีไว้ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ2ถึง3หมื่นอยู่ประมาณนี้จะคงที่อยู่ตอนนี้ต้นทุนก็จะเป็นลำสาลี่เขาจะใส่อยู่ประมาณเต็มที่บ่เกิน500โลประมาณนั้น